มาอีกครั้งหนึ่งนะฮะกระแสคนตื่นธรรม ฝากเรื่องกระแสคนตื่นธรรมฝากถึงชาวพุทธพวกเรานะฮะอย่าทำโอกาสให้เป็นวิกฤต ในโลกนี้เนี่ยเขามีแต่ทำวิกฤตให้เป็นโอกาส แต่ชาวไทยเราเนี่ยมักจะทำโอกาสให้เป็นวิกฤต ผมเคยยกตัวอย่าง case study วัดธรรมกายไปแล้วครั้งหนึ่งเนี่ย วัดธรรมกายเนี่ยนะน่าจะเป็นตัวแทนที่ดีของกระทรวงศึกษาธิการในการอบรมเด็กและเยาวชนให้เป็นคนดี โดยรัฐบาลไม่ต้องไปเสียงบประมาณแม้แต่บาทเดียว เด็กตีกันเนี่ยจับไปอบรมวัดธรรมกาย วัดธรรมกายเนี่ยนะเอาเด็กช่างกลเป็นพันคนมาอบรมยังได้เลย วัดธรรมกายเนี่ยนะถ้าเราเปิดเราไม่ทำลายโอกาสเป็นวิกฤตนะคุณเอาเด็กช่างกลเป็นหมื่นคนเนี่ยไปอบรมธรรมกายเป็นแสนคนก็ได้ ให้หลวงพ่อวัดธรรมกายอบรมเนี่ยนะผมเชื่อว่าเด็กไม่ตีกัน วันนี้ก็เหมือนกัน ชาวพุทธครับ อาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยมันเป็นโอกาสสังคมไทย ไม่ใช่วิกฤตสังคมไทย ผมเห็นพระคุณเจ้าบางองค์เนี่ยนะไปนั่งเถียงอาจารย์เบียร์เนี่ยหน้าดำคร่ำเครียดโอ้โหชิงชังไอ้เบียร์มันอย่างนั้นไอ้เบียร์อย่างนี้ หรือแม้แต่ไปออกคลิปด่าอาจารย์เบียร์ลับหลังเนี่ยนะอย่างนั้นอย่างนี้ ผมว่าอย่าเพิ่งครับใจเย็นล่มๆก่อนฮะใครก็ตามที่เห็นชาวพุทธทำความดี เห็นชาวพุทธทำความดีและอิจฉาริษยาเนี่ย หยุดก่อนเอากระจกมาส่องหน้าตัวเองก่อน ดูสีหน้าดูแววตาตัวเองนึกถึงจิตถึงใจตัวเองว่าเอ้ย เราคิดอะไรต่อเขา เขาทำความดีเนี่ยนะเราทำไม่ได้อย่างเขาโมทนาบุญดีไหม เขาทำความดีเนี่ย ผิดบ้างถูกบ้างให้อภัยได้ไหม ธรรมะสัมมาพุทธเจ้าต้องมีเมตตาก่อน ธรรมะสัมมาพุทธเจ้าต้องมีจิตใจร่มเย็นก่อน ไม่ใช่มีแต่ความเครียดแค้นชิงชัง ท่านเห็นคนทำความดีเนี่ย ท่านเกิดความเครียดแค้นชิงชังเนี่ยผมว่าท่านวิบัติแล้วนะ ใครก็ตามเห็นคนทำความดีและอิจฉาริษยาเนี่ยนะและจิตใจรุ่มร้อนเนี่ยนะผมว่าท่านวิบัติแล้ว ท่านผิดธรรมชาติผิดธรรมะพุทธเจ้าแล้วธรรมะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยนะเมตตากรุณา มุทิตา อุเบกขา คือเราทำไม่ได้คนอื่นเขาทำสาธุที่พลอยยินดี เราทำไม่ได้คนอื่นเขาทำเออสาธุ ไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้เขาทำทำดีกับเราอิจฉามันโอ้โหไอ้ห่ามึงต้องผิดไอ้คนนั้นต้องผิดคนนี้ต้องผิดอย่า ทำจิตใจให้ร่มๆพูดถึงธรรมะสัมมาเจ้าต้องใจเย็นใจมีเมตตาปรารถนาดีต่อเขาเออเขาสอนผิดเรื่องนั้นเว้ยเราแอบโทรศัพท์ไปหาเขาที่เรื่องนี้แก้ได้ไหมปรับปรุงได้ไหมวันนี้กระแสอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยมันเป็นโอกาสสังคมไทย รัฐบาลอาจจะฉวยโอกาสนี้ปฏิรูปศาสนาเลยก็ได้ เชิญพระสงฆ์มาประชุมกันมหาเถรสมาคมอาจจะถือโอกาสปฏิรูปศาสนาเลยก็ได้ พระที่นอกร่องนอกรอยหรือไม่อยู่ในธรรมวินัยอาจจะเชิญท่านมาสังคายนาธรรมะกัน จริงๆอ่ะผมเชื่อว่าพระไตรปิฎกไม่มีผิดพลาดครับ แต่สิ่งที่มีผิดพลาดก็คือ ความรู้ความเข้าใจในพระไตรปิฎกพระไตรปิฎกอาจจะคลาดเคลื่อน วัตรปฏิบัติของพระสงฆ์หรือชาวพุทธในพระไตรปิฎกอาจจะคลาดเคลื่อน วันนี้กระแสอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยอาจจะถือโอกาสสังคายนาวัตรปฏิบัติของชาวพุทธเราก็ได้นะฮะสังคายนา พระไตรปิฎกไม่ต้องแต่สังคายนาพุทธบริษัทสี่ว่าทำดีทำชอบหรือยังถูกต้องธรรมวินัยยังก็ได้นะครับส่วนอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยยกให้แกเป็นศาสนทูตไปเลยรัฐบาลให้แกฝึกพูดฝึกเทศเป็นภาษาอังกฤษเลยประเทศให้มาเลเซียฟังลาวเขมรพม่าฟังยังได้เลยผมว่ากระแสอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสสังคมไทยในการปลุกชาวพุทธให้ตื่นขึ้นจากความหลับไหลแค่นั้นยังไม่พอยังเชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกับอิสลามคริสเตียนให้ชาวอิสลามชาวคริสเตียนเข้าใจในพุทธศาสนายิ่งขึ้น แทนที่เราจะไปต่อต้านอิสลามด้วยการตำหนิเขาว่าเขาไอ้อย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้งั้นเรามาเปลี่ยนอิสลามให้นับถือพุทธได้ไหมหรือเชิญอิสลามมาศึกษาพุทธศาสนาว่าเนี่ยของเราเนี่ยอย่าลืมว่าศาสนาพุทธเนี่ยใครเข้าใจจะรู้ว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ของพระพุทธเจ้านะครับ ศาสนาพุทธก็เหมือนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ฟิสิกส์นะครับมันเป็นธรรมชาติของโลกแต่พระเจ้ามาเปิดให้รู้ให้เห็นว่าศาสนาพุทธไม่ใช่ศาสนาของพระพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นคนอิสลามก็ศึกษาได้คริสเตียนก็ศึกษาได้ศึกษาแล้วจะเห็นธรรมะตามความจริงเป็นสัจธรรมไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่เข่นฆ่าไม่เบียดเบียนกันวันนี้ฝากอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมนะรัฐบาลด้วยนะเอาอาจารย์เบียร์ตื่นธรรมเนี่ยเป็นศาสนทูตไปเลยมันมีโอกาสแล้วต้องทำให้ double โอกาสอย่าทำโอกาสให้เป็นวิกฤตนะครับสังคมไทยที่ผ่านมาเนี่ยใครดีใครเด่นกูทุบใครดีใครเด่นกูอิจฉาใครดีใครเด่นกูทำลายเลิกกันทีไอ้นิสัยขี้อิจฉาเลิกกันทีใครดีใครเด่นเชียร์แม่งขึ้นไปเลยให้เขาเป็นคนดีคนเด่นให้เขาทำประโยชน์แก่ประเทศชาตินะครับอย่าไปอิจฉาแกนะครับจงทำโอกาสให้เป็น double โอกาสแต่อย่าทำโอกาสให้เป็นวิกฤตครับสวัสดีครับ
ถามเลยแล้วกันแพรรี่เห็นว่า ฆราวาสไม่จบปริญญาจบแค่นักธรรมชั้นตรีเนี่ยกับจบปริญญาตรีเนี่ย เหมาะสมกับการสอนธรรมได้หรือไม่เพียงใดตอบ
พระเกจิสมัยก่อนที่ชาวบ้านศรัทธานับถือก็ไม่ได้เรียนปริญญานะคะ
ขอของขวัญด้วย FC
ไม่ได้เรียนปริญญานะ ฉะนั้นความแตกฉานในธรรมจะวัดด้วยคุณวุฒิที่เป็นวุฒิการศึกษาอย่างเดียวมันไม่ได้การเราจะวัดว่าใครแตกฉานในธรรมไม่แตกฉานในธรรมต้องดูที่เขาพูดสิ่งที่เขาพูดเลย บางคนไม่ได้ศึกษาปริญญาแต่เขาอ่านพระไตรปิฎก เขาอ่านพระไตรปิฎกเขาทรงจำมากเขาเป็นสุตตะเขาทรงจำคำสอนคำพูดพระพุทธเจ้าได้เยอะเขาสามารถเอามาพูดเอามาอธิบายให้คนเข้าใจได้เขาก็คือพหูสูตร ฉะนั้นคำว่าพหูสูตรมันไม่ได้แปลว่าเราจบปริญญา หรือ จบชั้นไหนเป็นพระวิปัสสนาจารย์หรือเปล่าไม่ใช่ อ้าวหนูบอกตรงนะถ้าแบบพระวิปัสสนาจารย์บางรูปที่แบบโอ้โหยังใช้คำพูดได้ว่าสอใส่เกือกอย่างเงี้ย
วันนั้นอ่ะผมติดต่อแพรรี่ไปเนี่ยทักไม่เห็นตอบเลยบ้านเขียวเนี่ยผมถามคำว่าไอ้พระวิปัสสนาจารย์อะไรมันแปลว่าอะไรมันจบอะไรเขา ท่านจบตำแหน่งอะไรมาทำไมถึงได้ตำแหน่ง
ไม่พระวิปัสสนาจารย์ก็คือเป็นตำแหน่งหลักสูตรที่เดี๋ยวนี้มันมีเลยมีเป็นตำแหน่งเลยที่ มหาลัยสงฆ์เขามีหลักสูตรให้เรียนให้อบรมมีหลักสูตร
สอน
มีวุฒิบัตรมีอะไรก็จบเป็นพระวิปัสสนาจารย์เป็นอะไร
อ๋อ ก็คือต้องจบนักตรีนักธรรม
แต่หนูว่าอยากจะพูดแบบนี้ก่อนว่า คุณต้องแบ่งสองเลเวล สองเลเวลคืออะไรสองเลเวลคือคนที่มี คุณวุฒิจริงๆคนที่มีคุณวุฒิมีวุฒิบัตรมีใบประกาศมีอะไรรับรองว่าคุณจบตามหลักสูตรนั้นๆแน่นอนว่าถ้าคุณจะเป็น คนที่ไปสอนคนอื่นแต่สอนตามสถาบันการศึกษา คุณจะต้องมี คุณวุฒิ มีใบรับรองเช่นมีวุฒิบัตรมีอะไรก็ว่าไปใช่ไหมคุณจำเป็นต้องมีอันนั้นน่ะไม่เถียงหรอก นะถ้าคุณจะไปเป็นอาจารย์สอนในมหาลัยแล้วคุณไม่มีประกาศนียบัตรไม่มีวุฒิบัตรรับรองว่าคุณจบสาขาไหนจบมาจากไหนยังไงอ่ะคุณไม่ควรสอน
อืม
ใช่ไหมอันนี้คือประเด็นหนึ่งแต่อย่างเคสอาจารย์เบียร์เนี่ย เคสอาจารย์เบียร์ก็คือเป็นคนที่ศึกษาธรรมด้วยตนเองศึกษาธรรมเองอ่านเองมีความรู้ คิดว่าตนเองมีความรู้อาจารย์เบียร์อาจจะมองว่าตนเองมีความรู้ประมาณหนึ่งที่ควรแก่การบอกต่อหรือแนะนำคนอื่นได้ เขาก็ทำหน้าที่ในการบอกต่อแนะนำแล้วเขาทำหน้าที่ในฐานะที่ เขา เป็นคนทั่วไปอ่ะ ใช่ไหมทำหน้าที่ในคนทั่วไปอยู่ในพื้นที่ของเขาเขาไม่ได้ไปสอนในสถาบันการศึกษานี่
อืม
เขาไม่ได้อ้างตนเป็นอาจารย์ในสถาบันการศึกษานี่
อืม
ทำไมเขาถึงสอนไม่ได้ถ้าอย่างนี้พวกปราชญ์ชาวบ้านอย่างเงี้ยไปสอนยังไงปราชญ์ชาวบ้านหลายคนเก่งกว่าอาจารย์ที่อยู่ในมหาลัยอีกพวกปราชญ์ชาวบ้านน่ะ
อืม
ที่เขาทำกระทรวงเกษตรที่เขามีความรู้เพราะเขาอยู่กับ เกษตรกรรม เขาเป็นปราชญ์ชาวบ้านเขามีองค์ความรู้โดยที่เขาไม่จำเป็นจะต้องมีใบปริญญาบัตรมารับรองว่าเขาจบ ปริญญาตรีสาขา อะไรอ่ะถ้าเป็นพวกเกษตรก็จบอะไรอ่ะสาขาอะไรก็ว่าไปอ่ะจบมา
ไม่เกี่ยวข้อง
เขาก็ไม่จำเป็นต้องมีเลย
แต่เขาก็ทำเกษตรได้ถูกไหม
ใช่
อ่า
เอาถามก่อนว่าหนูไม่ได้เห็นด้วยกับแกทุกเรื่องนะอย่างคุณอัจฉริยะเนี่ย เอาอย่างพี่อัดของหนูเนี่ยเอาอย่างพี่อัจฉริยะเนี่ย แกไม่ได้เป็นทนายนะ
อ่า
แต่ถามว่าความรู้ทางกฎหมายแกมีไหม
มี
มี เขาก็สามารถเอาองค์ความรู้ที่เขามีมาแนะนำมาใช้ให้เป็นประโยชน์ไม่ว่าจะเพื่อตัวเขาหรือบอกกล่าวแนะนำกับคนอื่นได้ เขาเรียกว่าเป็นการศึกษาทางเลือกอะอาจารย์เบียร์หนูก็มองเหมือนกันว่าอาจารย์เบียร์ก็คือเป็นการศึกษาทางเลือกของกลุ่มคนพุทธที่รู้สึกว่าวิธีการหรือแนวทางที่อาจารย์เบียร์บอกอาจารย์เบียร์สอนอะมันเป็นการศึกษาทางเลือกที่คนส่วนใหญ่เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้จากการศึกษาหลัก เช่นเขาไปวัดเขาฟังพระแล้วพระไม่สอนให้เข้าใจแบบ basic แบบนี้ง่ายๆแบบนี้ไม่เข้าใจ พระขึ้นธรรมาสน์ติ๊บจับใบลานจับคัมภีร์อะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าฟังยากเข้าใจยากซึ่งมันมีอยู่ทุกยุคทุกสมัยเลย
เข้ายาก มันเข้าถึงยากพิธีตองมันเยอะมันจะต้องไปรอมันต้องไปรองานอะไรสักงานหนึ่งกว่าจะเปิดกันกว่าจะขึ้นธรรมะกว่าจะอะไรอย่างเงี้ยมันยากประชาชนมองอย่างนั้น
ใช่ ใช่ ถูก แล้วเข้าถึงยากเข้าถึงยากแต่พออาจารย์เบียร์มาสอนใน TikTok แล้วมันเป็น ช่องทางที่ทุกคนคือเข้าถึงได้ง่ายแล้วมันมีความเป็นกันเองในบางมิติเนี่ยคนรู้สึกว่า คนมันเข้าใจได้ง่ายกว่า ทั้งเข้าถึงได้ง่ายกว่าและเข้าใจได้ง่ายกว่าหนูพูดอย่างนี้แหละเข้าถึงได้มากกว่าก็คือมันเหมือน feel แบบเรามาฟังเพื่อน
อืม
พูดเมาส์มอยแต่เป็นการพูดเมาส์มอยแบบมี
แต่ ได้เลยได้สาระเลย
ใช่ในบางแง่มุม
แล้ว เรามองยังไงว่าธรรมะที่อาจารย์เบียร์ให้มามันเหมือนเข้าเซเว่นมันได้โดยง่ายเกินไปได้แล้วก็ลืมได้แล้วก็ไม่ได้สัมอะไรมาเอาสนุกเอาคอนเทนต์อะไรกันเฉยๆเรามองยังไงอ่ะ
อ่ะแล้วคิดว่าอีพวกที่มันไปฟังธรรมที่วัดอ่ะมันได้เหรอมันบรรลุธรรมกลับมาบ้านกันเหรอ อ่ะมึงคิดว่ามึงไปฟังพระบนศาลาแล้วมึงกลับมามึงบรรลุธรรมกลับบ้านกันเหรอมึงอย่าพูดเลยขนาดพระสวดมึงยังเมาส์มอยนินทากันฉ่ำไปหมดเดี๋ยวนี้
อืม
อย่ามาพูดเลยเอาความจริงมาพูดกันค่ะตื่นก่อน
จริงเหรอ